Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ชัชชาติลงพื้นที่เขตคลองเตย พร้อมชี้จุดน้ำท่วมวัดคลองเตยนอก เหตุสร้างเขื่อนกั้นไม่แล้วเสร็จ เร่งแก้ไขชั่วคราวไปก่อน นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ลงพื้นที่สำรวจปัญหาน้ำท่วม หลังจากชาวบ้านมีการแจ้งเข้ามา ณ วัดคลองเตยนอก เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร นายชัชชาติกล่าวว่าปัญหาน้ำท่วมของกรุงเทพมหานครนั้นมีอยู่สี่อย่างคือ หนึ่ง น้ำฝนที่ตกลงมาเยอะจนระบายไม่ทัน สอง น้ำเหนือที่ไหลมาจากแม่น้ำ สาม น้ำทุ่ง คือน้ำที่มีมาตามทุ่ง เช่นมาจากรังสิต สี่ น้ำทะเลหนุน ซึ่งเขื่อนกั้นน้ำคือน้ำทะเลหนุน หากส่วนไหนมีท่อที่ไม่ได้อุด น้ำก็จะเอ่อล้นเข้ามาสำหรับโครงการสร้างเขื่อนเป็นโครงการของสำนักระบายน้ำกรุงเทพมหานคร ซึ่งตนได้พบกับจุดต้นเหตุของน้ำท่วมแล้ว สาเหตุของน้ำท่วมส่วนหนึ่งมาจากการทำเขื่อน เพราะเขื่อนจะต้องมีท่อที่คอยระบายน้ำเข้าออก และจะต้องมีวาล์วปิดเปิด หากน้ำในแม่น้ำขึ้น ก็ปิดวาล์ว น้ำจะไม่ลอดท่อเข้ามาในบริเวณวัดและชุมชน หากน้ำในแม่น้ำลดลง ก็เปิดวาล์วให้น้ำไหลออก ซึ่งตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่ ยังไม่แล้วเสร็จ ต้องดูว่าจะทำวาล์วก่อนได้ไหม หรือจะอุดท่อเพื่อเป็นการแก้ปัญหาชั่วคราวไปก่อน โดยจะเร่งให้สำนักระบายน้ำมาดำเนินการโดยเร็ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ